ตั้งจิตให้เป็นสมาธิพร้อมกล่าวคำบูชาดวงชะตาคาถาพิชัยสงคราม ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะคารหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจะถะสสิภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโร ราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม คาถาบูชาดวงชะตาหลวงพ่อเดิม ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่านะโมเมสัพพะเทวานัง สัพพะคารหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจถะสสิภุมโมจะเทวานังวุโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม อย่างไรก็ตามการผูกดวงด้วยพระคาถาบูชาดวงชะตาถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ช่วยเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิตแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะบันดาลโชคลาภและสิริมงคลให้ผู้สวดคาถาก็คือการปฏิบัติตนตามทำนองคลองธรรมไม่เบียดเบียนผู้อื่นประกอบสัมมาอาชีพและครองชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเอง